Honda Civic นะคะ FC นะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพนางฟ้ามากนะคะ รถปี 2018 นะคะ แต่ว่าไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์30,000 กว่าโลนะคะ แล้วก็รถมือเดียวด้วยนะคะ คันนี้น้องมาพร้อมฟังก์ชันแบบจัดเต็มเลย เราสามารถสตาร์ทรถโดยการกดกุญแจไว้รอก่อนที่จะขึ้นรถได้ด้วยแบบออปชันเยอะอะเดี๋ยวเบลแจ้งเรื่องออปชันอีกทีหนึ่งนะคะ เบื้องต้นก็คือวันนี้เดี๋ยวมาจัดราคาพิเศษให้นะคะ เราลองมาดูรอบๆตัวรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวเบลแจ้งราคาท้ายคลิปนะคะ Honda Civic นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นแบรนด์ตลาดนะคะ ซื้อไปราคาไม่ตกแน่นอนนะ เวลาขายออกนะคะ มาพร้อมโลโก้สีแดงเรียบร้อยมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นแม็กแต่งนะคะ ลูกค้าสีทองสวยๆเลยก่อนปล่อยเดี๋ยวเบลแว็กล้อแว็กแม็กให้ใหม่นะคะ ยางปี 25 นะคะ คันนี้สภาพสวยมากนะคะ น้องเป็นทรงสปอร์ตนะ แล้วก็มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะคะ เราสามารถเปิดปิดประตูแบบในกรณีกุญแจอยู่ใกล้ๆได้เลยนะ คันนี้ยังเป็นในส่วนของซีดานอยู่เนาะ ถ้า Civic ตัวใหม่ๆ ก็จะเป็นแฮชแบ็กนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะ ลูกค้าเซ็นเซอร์ถอย 2 จุด มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึง สวยมากอะคันนี้คือแบบอันนี้ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะ ด้านหลังกว้างมากนะคะ ในกรณีแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ย จุสัมภาระได้เยอะ แล้วก็ ค้าขายก็ขนของได้เยอะเหมือนกัน โครงสร้างเดิมๆนะคะ รับประกันลงสัญญาเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของห้องโดยสารภายในกันนะคะ ภายในหรูมากลูกค้าหรูแบบหรูจริงๆ แล้วก็กว้างสปอร์ตนะคะ luxury สุดๆเลยนะคะ น้องมีฟังก์ชันพวงมาลัยน้ำหนักเบามากนะคะ แล้วก็ไมล์อยู่ที่ 30,000 กว่าโล อย่างที่เบลบอกไปต้นคลิปไมล์น้อยมากนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังอะไรเรียบร้อยนะคะ คันนี้ที่ได้พิเศษเพิ่มเติมไปก็คือในเรื่องของเบรกมือจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ตัวเบาะนะคะ เบาะของคนขับอ่ะก็จะเป็นปรับไฟฟ้า แต่ว่าด้านข้างตัวนี้ก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะ จะเป็นไฟฟ้าแค่เบาะคนขับนะคะ สะดวกสบายเวลาเราขับรถเงี้ยอยากปรับเบาะก็คืออเนกประสงค์มาก มีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นนะคะ ด้านหลังก็คือกว้างสุดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจเดี๋ยวเบลให้ราคาโปรท้ายคลิป แล้วก็ ผ่อนสบายๆดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ สวยงามมาก ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวรอรับชมราคาท้ายคลิปนะคะน็อตไม่เคยขยับนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีนะคะ สภาพสวยงามมากนะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ ลูกค้า ถือว่ายังไม่ได้กินน้ำมันมากนะ ในกรณีเป็นรถเก๋งนะคะ ส่วนมากถ้าแบบเครื่อง 2,000 up อะไรเงี้ยจุกอยู่นะคะ คันนี้ถือว่าโอเคเลย สภาพเครื่องเดิมๆนะคะ รถมือเดียวไมล์แท้รับประกันเครื่องได้เลย ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอน แล้วก็คันนี้นะคะ มีการรับประกันแล้วก็ดูแลหลังการขายด้วยนะคะ ราคาขายหน้าร้านปกติขายอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะ วันนี้ไม่ขายรับไปเลย 529,000 นะคะ ลูกค้า 529 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ คันนี้รถมือเดียวไมล์น้อยไมล์แท้นะคะ ใครสนใจทัก inbox ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือว่าติดต่อเบลที่เบอร์ 091 นะคะ 713 1050 ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ